แน่นอน นี่คือสคริปต์วิดีโอสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คำเกี่ยวกับรถไฟเช่าเหมาส่วนตัวขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทย SRT สำหรับจัดงานพิเศษในปี สองพันยี่สิบห้า ขีดขีดขีด ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้การเดินทางโดยรถไฟในประเทศไทยได้เปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างมาก และหนึ่งในบริการที่กำลังได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ รถไฟเช่าเหมาส่วนตัว โดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือ SRT ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่พิเศษกว่าการนั่งรถไฟธรรมดา ไม่ว่าจะเพื่อการท่องเที่ยวงานอีเวนต์งานแต่งงานงานเลี้ยงสังสรรค์หรือแม้แต่การประชุมสัมมนาเคลื่อนที่กลางขบวนรถไฟ บริการรถไฟเช่าเหมานี้ถือเป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการสร้างความทรงจำอันน่าประทับใจ เพราะคุณสามารถเลือกเส้นทางปรับแต่งเวลาและกำหนดธีมของงานได้ตามความต้องการของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่ องค์กรบริษัท หรือแม้แต่กลุ่มครอบครัวที่อยากฉลองวันสำคัญไปพร้อมกับการเดินทางชมทัศนียภาพทั่วประเทศไทย รถไฟเช่าเหมานี้สามารถออกเดินทางได้จากสถานีกรุงเทพ หรือสถานีกลางบางซื่อและสามารถวิ่งไปยังจุดหมายปลายทางทั่วประเทศ ทั้งเส้นทางภาคเหนือเช่นเชียงใหม่ลำปางเส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นขอนแก่นอุบลราชธานีหรือภาคใต้เช่นหัวหินสุราษฎร์ธานีและยะลาโดยสามารถกำหนดจุดแวะพักตามสถานที่ท่องเที่ยว หรือจุดชมวิวต่างๆได้อีกด้วย ตัวขบวนรถไฟที่ใช้ในบริการเช่าเหมาส่วนตัวมีให้เลือกหลายประเภท ตั้งแต่ขบวนรถพัดลมธรรมดารถปรับอากาศรถนั่งนอนไปจนถึงขบวนพิเศษตกแต่งใหม่ที่เน้นความหรูหรา ทันสมัยภายในขบวนรถสามารถติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเวทีขนาดเล็กเครื่องเสียงโปรเจคเตอร์โต๊ะจัดเลี้ยงห้องประชุมหรือแม้แต่เคาน์เตอร์บาร์และพื้นที่จัดปาร์ตี้ ในปี สองพันยี่สิบห้า การรถไฟยังได้เปิดตัวขบวนรถใหม่ที่สามารถปรับแต่งภายในได้ตามสไตล์ของผู้เช่า ไม่ว่าจะต้องการธีมวินเทจร่วมสมัยหรูหราหรือแม้แต่แบบลุยๆสำหรับสาย adventure ทั้งยังสามารถนำอาหารจากเชฟชื่อดังขึ้นมาบริการบนรถไฟ หรือจัดการแสดงดนตรีสดระหว่างการเดินทาง เพื่อเพิ่มสีสันให้งานของคุณกลายเป็นความทรงจำที่ยากจะลืม สิ่งที่น่าทึ่งคือการรถไฟมีทีมงานเฉพาะทางสำหรับให้คำปรึกษาเรื่องการจัดกิจกรรมบนรถไฟโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็นทีมตกแต่งสถานที่ทีมบริการอาหารทีมประสานงานเส้นทาง หรือทีมดูแลความปลอดภัยทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการจัดการใดๆทั้งสิ้น และสามารถโฟกัสกับแขกผู้ร่วมเดินทาง และบรรยากาศสุดพิเศษตลอดเส้นทางได้อย่างเต็มที่ นอกจากความหรูหราและความยืดหยุ่นในการใช้งานแล้ว รถไฟเช่าเหมาของ SRT ยังเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวจำนวนมาก ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ในระหว่างการเดินทาง เหมาะสำหรับองค์กรที่ต้องการจัดกิจกรรมโดยคำนึงถึงความยั่งยืน อีกหนึ่งข้อดีของรถไฟเช่าเหมาคือความเป็นส่วนตัว คุณไม่ต้องแชร์พื้นที่กับผู้โดยสารทั่วไป และสามารถควบคุมบรรยากาศภายในขบวนได้ทั้งหมด จะเปิดเพลงแนวไหนจัดแสงไฟยังไงจะตกแต่งแบบไหนก็สามารถทำได้เต็มที่ เหมาะสำหรับงานเลี้ยงบริษัทงานแต่งงานหรืองานวันเกิดที่ต้องการความพิเศษแบบไม่มีใครเหมือน ลองนึกภาพดูว่าขณะที่ขบวนรถไฟแล่นผ่านทุ่งนาภูเขาหรือทะเลในช่วงพระอาทิตย์ตกแขกของคุณกำลังนั่งจิบไวน์ฟังดนตรีสดภายในตู้รถไฟที่ตกแต่งอย่างสวยงาม เสียงล้อรถไฟบดรางกลายเป็นจังหวะของความโรแมนติกที่ไม่มีใครลอกเลียนได้ ประสบการณ์แบบนี้คงหาไม่ได้จากที่ไหนในโลก สำหรับราคาเช่าเหมารถไฟนั้นจะขึ้นอยู่กับระยะทางประเภทขบวนรถจำนวนตู้ที่ต้องการและบริการเสริมต่างๆ เช่นอาหารเครื่องดื่มการตกแต่งและการแสดงโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อวันไปจนถึงหลักหลายแสนบาทสำหรับขบวนพิเศษที่จัดเต็มทุกรายละเอียด แต่ถ้าเทียบกับประสบการณ์ที่ได้รับและจำนวนผู้เข้าร่วมแล้ว ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าไม่น้อย ในปี สองพันยี่สิบห้า ความนิยมของบริการนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มผู้จัดอีเวนต์และกลุ่มนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศที่ต้องการสัมผัสประเทศไทยในรูปแบบที่แปลกใหม่และน่าจดจำ หลายๆ บริษัทเริ่มหันมาจัดกิจกรรมแบบ ซี เอส อาร์ หรือกิจกรรม Team Building บนรถไฟเพราะสามารถเดินทางไปยังชุมชนต่างๆ และสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างองค์กรกับสังคมได้อย่างลงตัว นอกจากองค์กรและนักท่องเที่ยวแล้ว ยังมีกลุ่มวัยรุ่นและคู่รักที่เลือกใช้รถไฟเช่าเหมาในการจัดกิจกรรมวันเกิด ปาร์ตี้สละโสด หรือแม้แต่งานขอแต่งงานที่แสนจะโรแมนติก เพราะการเดินทางบนรถไฟทำให้ช่วงเวลาสำคัญเหล่านี้ยิ่งพิเศษขึ้นไปอีกขั้น เทคโนโลยีในปี สองพันยี่สิบห้า ยังช่วยให้การเดินทางด้วยรถไฟสะดวกยิ่งขึ้น ผู้เช่าสามารถติดตามตำแหน่งของขบวนรถแบบเรียลไทม์ผ่านแอปพลิเคชันของ SRT รวมถึงสามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ประสานงานผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อขอความช่วยเหลือหรือปรับเปลี่ยนแผนการเดินทางได้ตลอดเวลา สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการเชื่อมต่อของขบวนรถไฟเช่าเหมากับแหล่งท่องเที่ยวหรือกิจกรรมอื่นๆ เช่นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การเยี่ยมชมหมู่บ้านโอท็อป การเดินป่าหรือการล่องเรือในแม่น้ำเมื่อถึงจุดหมายปลายทางขบวนรถสามารถจอดให้ผู้โดยสารลงไปร่วมกิจกรรม แล้วกลับขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อได้ทันที ในอนาคตอันใกล้การรถไฟแห่งประเทศไทยยังมีแผนจะนำรถไฟพลังงานไฟฟ้ามาใช้ในการเช่าเหมาส่วนตัว เพื่อเพิ่มความเงียบความเร็วและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ซึ่งจะทำให้บริการนี้กลายเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับงานพิเศษในทุกโอกาส สรุปแล้วบริการรถไฟเช่าเหมาส่วนตัวขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B แต่คือการสร้างประสบการณ์อันล้ำค่าที่จะอยู่ในความทรงจำของคุณไปอีกนาน ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวางแผนงานอีเวนต์ นักเดินทางหรือแค่คนธรรมดาที่อยากทำอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตรถไฟเช่าเหมาคือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม หากคุณกำลังมองหาวิธีใหม่ในการเฉลิมฉลองวันสำคัญ อยากจัดงานกลางขบวนรถไฟหรือต้องการท่องเที่ยวแบบกลุ่มที่ไม่เหมือนใคร ลองติดต่อการรถไฟเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติมและเริ่มต้นการเดินทางอันน่าตื่นเต้นในแบบที่เป็นคุณเอง ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ฉันเพิ่มส่วนอื่น เช่นสโลแกนตอนเปิดวิดีโอหรือคำพูดปิดท้ายแบบชวนติดตามก็บอกได้เลย